เที่ยวงานวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรให้ปลอดภัยกับลูกของท่านนะครับ วันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเรืองสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าอย่างแรกเลยควรที่จะต้องมีการจดจำรูปพรรณสันฐาน บุตรหลานของคุณเอาไว้ให้ดีนะครับ เช่นส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ สีผิวอะไรอย่างนี้นะครับ อ้วนหรือเปล่า ผอมหรือไม่นะ จดจำตรงนี้ให้ดีนะครับ อย่างที่สองนะฮะ เวลาที่ บุตรหลานของท่านเนี่ยมีการสวมชุดแล้ว ในวันที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวในงานวันเด็กหรืออื่นๆเนี่ยนะฮะ ควรที่จะต้องถ่ายรูปเก็บไว้ครับ เก็บไว้เยอะๆก็ได้ครับ สี่ห้า ภาพหรือมากกว่านั้นก็ได้ นะฮะ แล้วก็อย่างถัดไปครับ ควรที่จะต้องมีการเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะ จะยัดใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อ นะ หรือปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีที่ว่าเป็นเหมือน จี พี เอส นะเล็กๆเนี่ยนะฮะ ราคาหลักร้อยก็มีนะ หลักพันกว่าดีๆหน่อยก็ ก็มีนะ แล้วคุณก็เชื่อมต่อกับทางสมาร์ทโฟน นะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง กระเป๋า เสื้อของเด็กก็ได้เหมือนกัน หรือจะทำเป็นลักษณะเป็นการแขวนคอเอาไว้ นะ ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำ สามารถที่จะคอยสอดส่องได้ เผื่อว่า พลาดนะ น้องๆเขาเดินหายไป หรือว่าคนแน่นอะไรอย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือก็ควรจะต้องมีการสอนเขาไว้ว่า เมื่อไหร่ที่เขาพลัดหลงนะฮะ ต้องนัดเจอกันที่จุดไหน ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ให้เขาเห็นเนี่ยด้านหน้าทางเข้าใช่ไหม เราก็บอกเขาเลยนะครับว่า ให้กลับมาที่บริเวณทางเข้า หากว่าพลัดหลงกัน นะ แล้วหากว่าเมื่อไหร่เนี่ย บุตรหลานของท่านนะถูกคนนำตัวไปครับ สอนเขาเลยฮะ ให้ตะโกนช่วยด้วย ช่วยด้วยฮะ แบบนี้จะมีความปลอดภัยสูง นะ ในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ